ข้อ สิบเก้า อีกนัยหนึ่ง ชนเหล่าใดย่อมได้รับซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือปฏิบัติเพื่อได้รับประโยชน์นั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าบัณฑิต เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในอุโพอัฏฐสูตรในโกศลสังยุตอย่างนี้ว่า ธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิต เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ วงเล็บทั้งสอง คือประโยชน์ในทิฏฐธรรม และประโยชน์ในสัมปรายภพ ชนจำพวกใดตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง ถือเอาแต่สิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสอง ชนจำพวกนั้นชื่อว่าพาล ความจริงท่านเรียกชนจำพวกนั้นว่าพาล ก็เพราะถือเอาสิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสอง ได้เรียกว่าพาล ก็เพราะตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง กริยาศัพท์ว่าลันตินั้นจัดเข้าในหมวดธาตุมีภูธาตุเป็นต้น โดยข้อบังคับว่า ลาธาตุมีทวิศัพท์เป็นบทเคียง เป็นไปในความถือ กริยาศัพท์ว่าลุนันตินั้นจัดเข้าในหมวดธาตุมีกีธาตุเป็นต้น โดยข้อบังคับว่าลุธาตุ วงเล็บมีทวิศัพท์เป็นบทเคียง เป็นไปในความตัด